เออไหนๆก็นั่งข้างกันละ
เอ็นบอกรักนาเอลสิคะ
เดี๋ยวนี่ เอ้ย มัน อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำมีบทลงโทษหรือเปล่า
ราชาสั่งแล้วนะ บอกรักกันสิ มันจะไม่สนุกเอานะ
ห้ามเลยเหรอ
เออ เออ
สงสัยชงกันเนี่ย
นายโอ รักนะ
หัน
พี่ฉันทำแล้ว
พร้อมไหมนักเรียน
เออ พร้อมครับ
อ้าว
หอมแก้มลูกอาจารย์เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
ฮะ
เอาจริงๆเพื่อนมันก็หอมแก้มกันได้นะมันไม่ได้ถึงขั้นนั้นสมัยนักเรียน
เพิ่มสิเพิ่มนักเรียนหน่อยสิอาจารย์อาจารย์ใจร้ายจัง
เรียน
ผมหอมแล้ว
จุ๊บหน้าขนาดเลยนักเรียน
ดูหน้าไอ้เธอเห็นใช่ไหมเธอเห็นใช่ไหมเอา
เดี๋ยว
เอา มาเดี๋ยวฉันรักษาให้ เผื่อนายนายอาจจะไม่
นายโอ นาย
อาจารย์ดูดิอาจารย์
นายเอลเธอ หันนอนดีๆสิ อุ๊ย โทษขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยนี่นะ